อำเภอท่าคันโท ได้ดำเนินการขับเคลื่อนอำเภอคุณธรรมประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น ในด้านคุณธรรมของประชาชนและบุคลากรในอำเภอ ตำบล และหมู่บ้าน เพื่อก้าวสู่สังคมคุณธรรม ซึ่งเป็นไปตามแผนปฏิบัติการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติระยะที่ 2 พ.ศ. 2566 ถึง 2570 โดยมีเป้าหมายเพื่อให้คนไทยเป็นคนดี คนเก่ง และมีคุณภาพ ผ่านหลักการ 3 มิติ ได้แก่ หลักธรรมทางศาสนา น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และวิถีวัฒนธรรม และหลักการดัชนีคุณธรรม 5 ประการ ได้แก่ พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา และกตัญญู
อำเภอท่าคันโท ภายใต้การอำนวยการของนายวิชาญ อิทธิฤกษ์มงคล นายอำเภอท่าคันโท และชาวอำเภอท่าคันโท จึงมีเจตนารมณ์ร่วมกัน ที่จะส่งเสริมและพัฒนาอำเภอท่าคันโท ให้เป็นอำเภอคุณธรรม โดยมีคุณธรรมเป้าหมายดังนี้ ปัญหาที่อยากแก้ 1. การใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ไม่ฟุ่มเฟือย ปฏิบัติตนตามฐานานุรูป คุณธรรมความพอเพียง 2. กระตือรือร้นในการหาความรู้เพื่อพัฒนาการทำงานและการใช้ชีวิต คุณธรรม วินัย ความดีที่อยากทำ 1. แสดงออกซึ่งความเคารพในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข คุณธรรม กตัญญู 2. เป็นอำเภอที่ประชาชนเชื่อมั่นในความซื่อสัตย์สุจริต คุณธรรม สุจริต 3. มีจิตสาธารณะ พร้อมให้ความช่วยเหลือสังคม คุณธรรม จิตอาสา ทั้งนี้เราทุกคนจะถือปฏิบัติเป็นกติกาของอำเภอท่าคันโท เพื่อให้คุณธรรมนำการพัฒนา เกิดเป็นสังคมคุณธรรม ทุกคนในอำเภอท่าคันโท มีคุณธรรม มีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีความสมานฉันท์ ยึดมั่นในหลักธรรมทางศาสนา น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและวิถีวัฒนธรรมที่ดีงาม ไปใช้ในการดำรงชีวิต ภายใต้ดัชนีคุณธรรม 5 ประการ ได้แก่ พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา และกตัญญู เพื่อทำให้ปัญหาหมดไป มีสิ่งดีงามเกิดขึ้น และเป็นแบบอย่างที่ดีต่อไป